นี่แหละเปลือก
สวัสดีค่ะ ช่องเอกกี้ซียูค่ะ ให้ดูโอ้ยโอ้ยโอ้ย ให้ดู ไหน <laughs> เมนูวันนี้ไม่พร่ำพูดพร่ำทำเพลงทำไมมัน เออล่ะ นี่วันนี้มีปลาค่ะ มีปลาเครื่องครัวเนาะ มีมะละกอ วันนี้หนูทำเมนูปลาวันนี้กับตำมะละกอไม่อ้อมแอมอ่ะพูดเลยบอกเลยเฉลยเลย เริ่มทำกันเลยค่ะ ดูภาพบรรยากาศใน ยามกลางคืนเนาะ ว่าไงคะ ทำกันเลยค่ะ หนูใส่เครื่องปรุงไปแล้วเนาะตอนนี้ เป็นบางส่วน ใส่เครื่องปรุงไปแล้วเป็นบางส่วน เหยาะเกลือ จักหน่อย เหยาะไม่ถูกเลย แล้วก็ ทุบ เมื่อวานนั้นปลาตัวใหญ่ไม่ได้ต้ม เพราะว่า หนูนึ่งหนูอยากกินเนื้อปลาล้วนๆนะเนื้อปลามันเยอะมาก ได้อารมณ์ได้ฟินเลย นี่วันนี้ทำ ปลาตัวเล็กไปก่อน เพิ่มเตาเพิ่มแก๊ส เพิ่มแก๊ส ทำตำมะละกอทำต้มปลา แล้วก็ วันนี้จะทำเมนูปลาอยู่ สองอย่างจะมีทำต้มปลาแล้วก็ปลาทอด แล้วก็ตำมะละกอเป็น3เมนูวันนี้ <laughs> วันนี้แรงนี้เย็นนี้ บ้านใครไหนทำกับข้าวอะไรไหมเนาะอยากรู้จังเลย มาต่อ ใบ มะกรูด มะนาว ใส่เข้าไป ใบมะกรูดมะนาว ขามเปียกจักหน่อย แล้วแต่สูตร แล้วแต่เคล็ดลับนะคะ <laughs> นี่ ปลาหนูจะทำต้ม3ตัว ทำทอด4ตัว วันนี้หนูลงมือตกเองเลยได้ ทั้งหมด7ตัว ทำทอดทำต้ม เหลืออีกเมนูหนึ่งตอนนี้เอาทีละเมนูก่อน ส่วนเมนูนี้คือ รอ ใส่เครื่องใส่ปรุงไปแล้ว ตอนนี้รอน้ำเดือดเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาปลาลงเข้าไป เอ๊ะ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 ใครวิ่งมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หาแนวเล่น หาแนวทำ ทางนี้เด้
สวัสดีครับ
เอ๊ะสวัสดีครับป๊อป
สวัสดีครับ
การบ้านทำเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว โอ้โห แล้วนอนนิ่งเงียบอยู่กับแม่เลย นะ เอาอะไรของแม่มาเล่น พี่บูจะทำอะไร
จะ
<laughs> หัวโขก
จะทำฟุตบอล
ทำฟุตบอล เมนูกับข้าว แม่ก็อยู่ในครัวคลุกอยู่ในครัวนี่แหละลูกจนกว่ากับข้าวจะเสร็จนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโทน นี่ โอ้โอ้ ยังไงต่อดี ส่วนกับข้าวของ คุณแม่จิมปะ คงยังไม่ได้ทำฮะ
จิ้ม
ของคุณแม่จิมเนาะ คงยังไม่ได้ทำวันนี้ พอดีว่าหนูไปตกปลาแล้วหนูได้มาก่อน กับข้าวตัวนั้นก็เพิ่งมาเนาะ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูทำของคุณแม่จิม พรุ่งนี้หนูทำของคุณแม่จิม หนูจะไปค้นหาเมนูก่อน เอามาทำใส่กับสตอ พอดียังมีสตอเหลือ ร้อน พอดีหนูยังมีสตอเหลือ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะทำใส่กับหมู ของคุณแม่ที่ให้มา ขอบคุณคุณแม่จิมมากนะคะ ก็หนูก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วว่าเดี๋ยว ก็ ดูชมภาพ ปลาดีกว่า หนูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่กดติดตาม คลิปนี้หนูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ๊ย
<laughs> หัวโขกอีกแล้ว พี่บูบู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย ไหนยิ้มร้อยๆแม่หน่อย หันมายิ้มร้อยๆมา
เขี้ยวฉันหลุดฉันยิ้มไม่ได้จ้ะ
จ้า